สวัสดีครับวันนี้ผมจะสอน เซฟเกมนะ นี่ เราก็เคลียร์ไปก่อนนะกด sign in นะ เราเคลียร์ไปก่อน เคลียร์ไปก่อนนะครับ <laughs> สมมติ เราเดินมาอยู่ตรงนี้ เราเดินนะ เราเดินมาตรงนี้นะครับเราเดินมาตรงนี้เห็นน้ำไหม เรากด save ก่อนอันดับแรกเรากดตรงคอนเฟิร์มกด save แล้วกดออกนะครับ สมมุติว่า เราลบเกมทิ้ง เราลบเกมแล้วกดอัปโหลดไปก่อน เราจะเปลี่ยนเครื่องอย่างเงี้ย นี่สมมติเปลี่ยนเครื่องนะมัน แล้วก็ สมมติเปลี่ยนเครื่องแล้วมากดตรงนี้ครับกดดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลด เรากดอัปโหลด ต่อ มันจะต่อตรงที่เรา เดินเอาไปเลยมันจะไม่หาย กลับไปเลยครับ เห็นไหม เอาไปทำตามกันได้นะ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันมันทำยังไง เซฟเก่าผมก็หายด้วย แล้วผมก็งงว่ามันทำอย่างนี้นี่เอง เอาไปทำตามกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย